ไทยโหวตคนไทยพร้อมใช้สิทธิ์ ก่อนที่เราจะเข้าคูหาไปลงคะแนนเสียง ต้องเตรียมอะไรไปบ้าง แน่นอนที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ บัตรประชาชนเพื่อยืนยันตนเอง บัตรที่หมดอายุก็สามารถใช้ได้เช่นกันนะ หรือจะเป็นบัตรอื่นที่ทางราชการออกให้ ที่มีรูปถ่ายและเลข สิบสาม หลัก และอย่าลืมตรวจสอบหน่วยเลือกตั้งที่ท่านมีชื่ออยู่ รวมถึงลำดับที่ให้ครบถ้วน และถ้าจะให้ดีควรทำความรู้จักกับผู้สมัครสสและพรรคการเมืองที่มีนโยบายโดนใจ เมื่อเข้าหน่วยเลือกตั้งแล้ว ยื่นหลักฐานแสดงตนรับบัตรเลือกตั้งสองใบ และก็สามารถเข้าคูหากากบาท พับและนำไปหย่อนบัตรด้วยตนเองที่หีบเลือกตั้ง ถือเป็นอันเสร็จสิ้น แต่ในทุกขั้นตอน งดถ่ายภาพบัตรเลือกตั้งที่ท่านลงคะแนน และที่สำคัญ อย่านำบัตรเลือกตั้งกลับมาเป็นที่ระลึก สำหรับรายละเอียดเพิ่มเติม สามารถติดตามได้ที่เว็บไซต์ของสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง ดับเบิลยู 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 ดอท อี ซี ที ดอท จี โอ ดอท ที เอช กกต.สุจริต โปร่งใส เที่ยงธรรม และชอบด้วยกฎหมาย